ไปเที่ยวตลาดนัดกันจ้า สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> วันนี้จะไปฝนตกโปรยๆ จริงๆ ดูแฟนยายจะไปขายของตลาดนัดมือสอง ฝนตกอีกแล้ว ไม่ได้ไป <laughs> ยายเลยจะไปเดินเล่นกับเพื่อนข้างบ้าน แต่ดูฝนตกโปรยๆ แต่พยากรณ์อากาศบอกตก 2-3 ชั่วโมง แต่เขาจะไปอ่ะ ดู และอีก 5 นาที เดี๋ยวเขาจะมา เนี่ยฝนตกปรอยๆ เลยถ่ายคลิปให้ FC ดูหน่อย กินไหม
Ja,
Ja.
2 Euro.
Ja, ich bin auch so ähnlich.
Ja, wunderschön. Aber wenn man eine große Wand hat, sieht das auch schön.
Ja, aber Platz muss man haben. Ja. Langsam hat man das Alter hat man ja.
วันนี้ฝนตก คนไม่ค่อยเยอะ ร้านก็ไม่ค่อยเยอะ จริงๆ แฟนยายจะเอาของมาขายนะเนี่ย ดูดิ 22 เดือน 9 ถัดไป เดี๋ยวดูก่อนแฟนยายจะได้มาอีกเปล่า
Bambus ist eigentlich schöne Qualität, aber wenn das der
Ui, aber nicht gesehen hier, Popcorn.
Oh ja, sind wir vorbei. Da hat sie dem Kind gegeben, dem kleinen Kind.
Ach so.
Und dann hatte das so eine Tüte in der Hand.
ถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะว่าได้อะไรมามั่ง ทำกับข้าวพี่หมื่นก่อน เขาบอกเขาจะกินเฟรนช์ฟรายกับไส้กรอกย่าง ยายก็เลยรีบมาทำกับข้าวก่อน มันเที่ยงพอดีแล้ว วันนี้มาช้าเพราะว่าข้างบ้านเขากินข้าวอยู่นู่น กินข้าวของเขาก็ไส้กรอกกับขนมปังนี่แหละ ยายก็เลยมาช้า ปกติจะมาก่อนเที่ยง บ่ายโมงกว่าแล้ว แล้วก็จะปั่นน้ำ นี่ มีอะไรในบ้านก็ใส่ไปเลย วันนี้ขี้เกียจลงไปเอาห้องใต้ดินก็เลยเอาใส่น้ำแข็งแทน ลงไปเอาผลไม้แช่ในห้องใต้ดินอะนะ ลูกแพร แอปเปิ้ล มะเขือเทศ บีทรูท แล้วก็พรุน นี่เสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหม นี่ ไส้กรอกย่าง น้ำ นี่